สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องพบกับ ไทยอีสาน Channel อีก ครั้งครับ มื้อนี้เฮา วันหยุด วันอาทิตย์ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งป่าหลังจากฝนตก หลายมื้อติดต่อกัน ตกตั้งแต่วันจันทร์พุ่นล่ะพี่น้อง ตกวันจันทร์มาหยุดวัน เพิ่งหยุดวันเสาร์เนาะมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ ก็เลยพามาเบิ่งปลา เดี๋ยวหัวปลานะ พี่น้องเห็นบ่ ปลานิลมีแต่ตัวใหญ่ที่แต่ตัวใหญ่งามๆไหม น้ำท่วมเบิดเลยนี่ ช่วงนี้ น้ำท่วมน้ำขึ้นมาพอดีน้ำมันลดไว้ลงไว้นะ น้ำคลองใหญ่เนาะ คุณ มันลดไว้ลงไว้ปลามันลงบ่ทันตายเกลื่อนก็มีเลยพี่น้องไป ทีมงานเฮาไปหาแล้ว <coughs> หาแล้วอยู่คลองพุ่นละ พอดีเพิ่นโทรมาว่ามาย่างปลาเพิ่นว่า โอ้แบบ มีสถานที่ เขาเฮ็ดอันไว้แบบ เหมาะเจาะเลยว่าซั่นเตาย่างก็มีเพิ่นว่า ติดตามครับพี่น้อง มาฮอดคลองใหญ่แล้วพี่น้องเพิ่นสองคนเพิ่นอยู่พูน หาปลาตึกแหอยู่เพิ่น โอ้แดดร้อนครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ พุ่นน่ะ ปลาลงบ่ทันตายฉะนั้นแม่ป๊าดโอ้ยปลาคอบ่เนาะ นะ ป๊าดพุ่นน่ะ ปลาหยังนี่ พี่น้องเอ้ยมันลงบ่ทันนะ ปลานิ่นเด้อขึ้นนอนจ่อเยอะๆเลย นะ เอ้ย พุ่นน่ะนอน จะ <laughs> สองเสียงมันลุยอยู่ ได้หลายแล้วเนี่ย พี่น้องเห็นเนาะ ลงเลยเนาะ นะ เมื่อวานก็มีคนมาเอาอยู่เพราะว่า คนอยู่ในโรงงานล่ะเพิ่น บ่ได้เฮ็ดงาน เสาร์อาทิตย์ แล้วแต่เครื่อง ได้เฮ็ด ได้เฮ็ดอยู่แต่ว่าทางนี้ได้เฮ็ดอยู่ว่า ก็เลยมาหยุดมื้อนี้ ปลาพูดนะ มาเล่นอยู่ในโขดหินนี่ไหม น้ำใสงามขนาดเลยมื้อนี้ เขากำลังสร้างสะพานพี่น้อง สะพานตัวนี้ จากฝั่งนี้ข้ามไปฝั่ง เข็มเรียบร้อยแล้วล่ะ ไปหาทางพุ่น พาพี่น้องไปดังไฟถาเพิ่น ครับมาถึงที่หมายแล้วบัดเฮาก็มาถึงที่หมายเพิ่นว่าคือว่า สถานที่นี่ร่มรื่นดีขนาดเพิ่นว่า มาเบิ่งกันพี่น้องมาเบิ่งกัน คือว่าสถานโอ้แปลนดีขนาดมันเป็นของงัวเลยพี่น้องอยู่ อ๋อมีเตาดังไฟถ่าเรียบร้อย เต้ยคนดัง คนดังทำอะไรไม่น่าเกลียด มี ถังกิโล อันนี้พร้อมจูมันเป็นทาน วาดพี่น้อง ต้องพ่อเพิ่นเอิ้นมา มาเพิ่นว่า โอ้จะนอนเล่น เว้นดีถึงไหม นะ บรรยากาศนอนเว้น <laughs> โอ้ลมเย็นดีขนาดพี่น้อง บ่ได้เตรียมตรงเตรียมโตมาเลย มาแบบจัดเลย เอ้ยเพิ่นนะ มันเด็ก เอ้า ได้กินก็บ่เป็นนั่นเด้ เคยมาแล้วเทื่อนึงแต่ก่อนฝนตกอาทิตย์ก่อน มันก็บ่ได้สะอาดปานนี้นี่พี่น้อง โขดหินเป็นหิน นี่ เป็นน้ำซึมน้ำหยังนี่เป็นหิน น้ำตะลิง นะเป็นสันเป็นสันบ่มีไผมาเฮ็ดเด้นี่ บ่มีไผมาเฮ็ดหยังไว้เด้แต่ว่า หินอยู่ทางในเนี่ยคล้ายๆหินภูเขาหินนั่น เหมือนบ้านเฮาไป พี่น้อง เอาเครื่องดื่มมาพร้อมเลยนะ เพิ่นนะ เอาคือไปไกลแท้ คือนั่นมาเดี๋ยวนี้ เพิ่นนะ ยังย่างไปเลยเห็นปลาหลายเลยนี่เห็นปลาหลายพุ่นไปข้ามไปฟังพุ่นน่ะ ข้ามไปฟังทั้งสปป.ลาวเลย <laughs> เว้าเล่นเด้อพี่น้องเว้าทั้งน่วงหัวมอน อันนี้เป็นคลองครับคลองที่อยู่ไต้หวันโอ้ยคลองหลายเด้อไต้หวัน เป็นคลอง เดี๋ยวฝนตกมามันชำระล้างเลย พี่น้องเบิ่งเอา ดูนะ ชำระล้างโอ้ จบแต่ว่ามันลงไวน้ำมันลงไว น้ำ คือว่าน่ะเนาะมันสิลงทะเลไหลลงไปทะเลทั้งจางหัวไปทั้งหมดเลย แต่ว่ามันลดไว้บ่มันบ่ท่วมขังมันบ่ขังคือบ้านเฮา อันนี้คือฝนตกปุ๊บน้ำขึ้นมา ขึ้นหลายจริงพี่น้อง การคนมาหาปูหาปลาอยู่ในคลองเนี่ยถ้าฝนตกเนี่ยเขาสิห้ามเลยเด้ เขาสิห้ามบ่ให้มาหาช่วงฝนตก ทางการทางรัฐบาลเขาจะห้ามเลยว่า มันอันตราย เพราะว่าน้ำมันมาไวน้ำหลากปุ๊บมาเทื่อเดียวเลยเป็นก้อนมาเลย แต่ว่ามันลดลงก็ลงไวบัดนี้ลงไว แต่ว่าเนี่ยคือน้ำลงแล้ว ฝนตกตั้งแต่วันที่ วันจันทร์ที่ผ่านมามื้อนี้ก็วันอาทิตย์แล้วเพิ่งมาหยุดเมื่อวานนี่ เพิ่งมาหยุดเมื่อวานวันเสาร์6 มื้อพี่น้องติดฝนตกติดต่อกันบ่แม่นว่า ตกแล้วหยุดตกแล้วหยุดประมาณนี้แต่ว่าแห้งปุ๊บมาเทื่อเดียว ไป ลงไปไปเลย โอ้แข่งเป็นหมากวันนี้ หาผักกันนะ เวิด มะเขือพวงกำลังจอ พี่น้อง เดี๋ยว อันนี้ขมคือผักสะเดาเลยพี่น้องผักอีหยังวันนี้ ต้นนี้ขมคือผักกระเดานี่ หมากอีหยังกินได้บ่นี่ คือหมากหนาดหมากหาดอีหยังนะ พี่น้องว่าหมากหยัง ผมก็บ่รู้จักคือกัน ก็มัน หาผัก หอมบ่มีบ่ผักหอมแต่ว่าผักเล่นเข็ดนั่นพี่น้องรู้จักผักเล่นเข็ดบ่ ที่มันนึ่งใส่ปลาแหน่ กินกับแกงหน่อไม้ลวกอันนี้เผาไฟกินกับแกงหน่อไม้ ประมาณนี้ ผักหอมเนี่ยงัวเด้พี่น้องคอกงัวทั้งงัวทั้งควายอยู่ในนี่ มันก็สิย่างเลาะไปน้ำคลองย่างเลาะไปกินคำไสนอนหัน มันก็เป็นของ <coughs> วิถีวัฏจักรของอันนี้งัว ของควายมันก็ไปพูละย่างไป ก็เป็นสิไป คนไทยแข็งตัว ไปเป็น